สวัสดีวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นะคะ บุ๋มมยุรีปลูกผักค่ะ วันนี้บุ๋มขอไม่มีข้อมูลอะไรแน่นๆ ไม่มีบทพูดอะไรยาวๆนะคะ บุ๋มเอาสวนผักของบุ๋มเองมาฝากเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวจะพาดูสวนผักว่าวันนี้ในหน้าร้อนที่ร้อนสุดๆ กลางเดือนเมษาของภาคอีสานตอนกลางคือจังหวัดมหาสารคามนะคะ มีผักอะไรที่พวกบุ๋มปลูกแล้วสามารถเก็บขายได้ทุกวัน แล้วก็มีผักอะไรที่พวกบุ๋มเพิ่งลงไว้ เพื่อรอเก็บในฤดูกาลถัดไป อันนี้เป็นแปลงผสมผสานแบบหมุนเวียนนะคะ ตัวนี้เผื่อเป็นไอเดียให้กับทุกคนว่า ร้อนขนาดนี้แล้งขนาดนี้ ภาคอีสานที่แทบจะไม่มีฝนเลย ใช้แค่น้ำบาดาลเนี่ย เราจะปลูกผักจนเป็นรายได้หลักของครอบครัวได้ไหมแล้วดูพื้นที่ดูการปลูกดูการผสมผสานของสวนของบุ๋มนะคะ เผื่อเป็นไอเดียในการไปจัดสวน หรือว่าเผื่อเป็นไอเดียในการไปวางแผนปลูกได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ พื้นที่ก่อนทางเข้าสวนบวบนะคะ จะเป็นล้อรถ หอม และกุ้ยช่ายค่ะทุกคน อันนี้พวกเราจะปลูกอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ หอมและกุ้ยช่ายส่วนที่อยู่ตรงพื้นดินจะมีผักโขมไทย แล้วก็ผักเสี้ยน ที่เราเก็บกิน แล้วก็เก็บไปคั้นดองขายอยู่เป็นประจำจ้าพอเข้ามาในสวนบวบนะคะ จะมีแปลงผักหมุนเวียนอยู่หลายแปลง แล้วก็อยู่ตรงพื้นนี่เต็มไปหมดนี่คือ เบี้ยดอกกระเจี๊ยบแดงค่ะทุกคน บุ๋มปลูกเมื่อฤดูฝนที่แล้วนะคะเขาหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ ช่วงนี้พื้นที่จะว่างเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆ บุ๋มก็เลยไม่ลงผักใบเลยค่ะ แต่ที่อยู่ค้างนี้คือมะระขี้นก มะระขี้นกปลูกเวียนอยู่ทั้งปีค่ะ ที่สวนมีอยู่สามค้าง ได้เก็บกินแล้วก็ได้เก็บขายทั้งยอดและก็ลูกมะระด้วยค่ะ ค้างนี้เป็นค้างปลูกใหม่นะคะ ต้นกำลังอ่อนๆ กำลังทอดยอดขึ้นสวยๆเลยค่ะ อีกค้างหนึ่งที่บุ๋มทำเป็นม่านบังแดด ค้างนั้นคือค้างที่กำลังเก็บทั้งยอดและทั้งลูกขายอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่เป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาเริ่มแก่แล้วนะคะ บุ๋มรอเก็บลูกของเขาออกให้หมด แล้วก็จะทำการรื้อแล้วก็ปลูกใหม่ จะปลูกแบบนี้สลับกันทั้งปี ทำให้เรามีได้กินได้ขายทั้งปีค่ะ ต้นเล็กๆที่กำลังสีเขียวสวยที่อยู่ข้างหน้าบุ๋มตรงนี้คือต้นมะเขือนะคะ ถัดมาจะเป็นค้างขจร แล้วก็ค้างบวบค้างใหญ่ค่ะ ข้างๆค้างบวบค้างขจรตรงนี้จะเป็นมะเขือที่ยังเก็บกินเก็บขายอยู่ตอนนี้นะคะ แต่อันนี้ปลูกไม่เยอะค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าต้น ก็จะมีได้กินเพียงพอ ถ้าเหลือจากการกินเราก็จะเก็บไปขายด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพื้นที่ไม่เยอะ ปลูกผักแบบนี้ผสมรวมๆกันเหมือนบุ๋มก็ได้นะคะ อย่างตรงนี้ของบุ๋มมีทั้งมะเขือ บวบงู ขึ้นช่าย แล้วก็กะเพราแดงค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นโซนโต๊ะทำงานที่บุ๋มเอาโต๊ะมาไว้ แล้วก็จัดให้น่าอยู่นะคะ ส่วนนี้บุ๋มเรียกว่าสวนบวบ มีผักผสมผสานอยู่หลากหลายเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ ใต้ค้างบวบนี้มีทั้งต้นบวบหอม บวบเหลี่ยม บวบงู มะเขือ ยี่หร่า ขึ้นช่าย ผสมรวมๆกัน สำหรับใครมีพื้นที่เล็กๆ ก็ปลูกแบบนี้เหมือนบุ๋มได้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือขั้วยาวค่ะ ของสอนแดง ตรงนี้คือชะอมนะคะ ที่บุ๋มพาชำ ตอนนี้เขาเริ่มติดแล้วค่ะ ใครอยากได้วิธีชำชะอมง่ายๆ กดเข้าไปดูที่คลิปยาวของบุ๋มได้เลยนะคะ แค่ตัดกิ่งแล้วก็มาชำใส่ถุงดำ ผ่านไปสักพักก็จะได้ชะอมที่มีรากเดินดีแบบนี้ค่ะ อันนี้บุ๋มเพาะ ต้นฟักแฟงไว้เพิ่มนะคะ เอาไว้ปลูกเพิ่มค่ะ ค้างบวบนี้นะคะ นอกจากเราจะปลูกบวบเหลี่ยม บวบหอม บวบงูขึ้นค้างแล้ว เราก็ยังทำเป็นโรงเรือน ข้างล่างสามารถเพาะพันธุ์ผักหรือปักชำผักไว้ได้ด้วยค่ะ ส่วนอีกข้างนะคะ จะเป็นแนวแถวของชะอมเป็นรั้วเลยค่ะ ชะอมนี้บุ๋มเก็บขายได้ทุกวันเลยนะคะ มีปลูกติดสวนไว้ ปลูกครั้งเดียวเก็บขายได้นานมากๆค่ะ พอเดินออกมาจนสุดค้างบวบนะคะ จะเห็นเป็นโซนของน้ำเต้า แล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอมของที่สวนบุ๋มมีแค่สองพันนะคะ ก็คือหอมบัวเลย แล้วก็หอมลำปาง อันนี้จะปลูกใส่แปลงพื้นดินเลยค่ะ แบบนี้ปลูกหน้าแล้งได้นะคะ ไม่มีน้ำขัง หัวหอมไม่เน่า แต่ถ้าหน้าฝนปลูกอย่างนี้ระวังหัวหอมเน่านะคะทุกคน ส่วนข้างทางทั้งหมดก็จะเป็นแนวล้อรถ อันนี้มีทั้งตะไคร้ กุ้ยช่าย แล้วก็ต้นหอมค่ะ พอย้ายมาฝั่งตรงข้ามของถนนทางเข้าสวน สิ่งแรกที่เห็นคือค้างของถั่วฝักยาวค่ะทุกคน ถั่วฝักยาวรอบนี้พวกบุ๋มปลูกทั้งหมดห้าแถวค่ะ ก็จะเป็นแถวยาว เป็นระเบียบแบบนี้ เก็บง่ายดูแลง่ายด้วยค่ะ ถั่วฝักยาวก็จะเป็นสินค้าหลักของที่สวนในช่วงนี้นะคะ จะเก็บได้เกือบทุกวันหรือวันเว้นวัน รวมกับผักอื่นๆ ทั้งมะเขือ พริก ฟักแฟง ชะอมพวกนี้ค่ะ ติดกับค้างของถั่วฝักยาวก็จะเป็นโซนกล้วยหอมนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองและก็กล้วยหอมเขียวค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือเถียงผักนะคะ ไม่ใช่เถียงนาแต่เป็นเถียงผักไว้พักผ่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ มีหลังคาคือผ้าใบ มีเป มีเก้าอี้ อยู่กลางสวนกล้วยค่ะทุกคน ข้างๆเป็นป่ามะเขือ ตรงนี้เป็นถั่วฝักยาว อันนี้นะคะ เอาไว้มานั่งพักเวลาให้น้ำมะเขือ แล้วก็ไว้เอาไว้ให้น้ำถั่วฝักยาวค่ะทุกคน แดดร้อนๆก็มีที่พักพิง ทำสวนก็จะสบายๆหน่อยค่ะ กล้วยหอมของที่นี่นะคะ มีทั้งแบบสุกสีเหลือง แล้วก็แบบสุกเปลือกสีเขียว หน่อพันธุ์มาจากหลากหลายพื้นที่ ไม่รู้จักชื่อก็มีค่ะทุกคน มีทั้งพันธุ์สูงและก็พันธุ์เตี้ยนะคะ ต้นกล้วยของที่นี่เมื่อออกเครือแล้วจะค้ำทุกต้นนะคะ ถ้าไม่ค้ำต้นมีล้มแน่เลยค่ะทุกคน ป่านี้เป็นป่ากล้วยค่ะ มีหอมทองและก็หอมเขียว อันนี้เป็นพันธุ์เตี้ยๆ ไม่รู้ชื่อพันธุ์เหมือนกัน มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถาม ตอบไม่ถูก รู้แต่ว่าเป็นหอมเตี้ยค่ะทุกคน สับวางระหว่างต้นกล้วยคือต้นละมุด และก็ต้นฝรั่งกิมจูค่ะ พื้นข้างล่างมีความชุ่มชื้น ก็จะมีผักโขมไทย แล้วก็ผักเสี้ยนเกิดขึ้นเต็มไปหมดด้วยนะคะตรงนี้คือมะเขือเปราะนะคะ อันนี้เป็นสอนแดงเคอร์มิดขั้วยาวค่ะทุกคน ตอนนี้พวกบุ๋มเก็บถั่วขายอยู่ใช่ไหม พอถั่วหมดมะเขือก็จะขึ้นพอดี อันนี้เป็นการหมุนเวียน แล้วก็เป็นการวางแผนปลูกแบบต่อเนื่องให้มีผักไม่ขาดค่ะ จะพาเดินออกจากสวนไปดูข้างนอกด้วยนะคะ ข้างนอกก็มีผักค่ะทุกคน ถนนสองข้างทาง พวกบุ๋มจะมีป่าหญ้านะคะ เป็นสวนหญ้าที่ปลูกไว้เลี้ยงวัวเลยค่ะ นี่คือโนนนาที่อยู่ตรงข้ามสวนนะคะ บุ๋มเอาฟักแฟงมาปลูกไว้ที่นี่ นึกว่าจะไม่รอดแล้งแล้วค่ะทุกคน ทั้งร้อนแล้วก็ทั้งแล้งมาก แต่เขาก็ติดลูกดี พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ดินถมใหม่นะคะ ดินแข็งมากๆเลยค่ะ บุ๋มลองเอาฟักแฟงมาปลูก แล้วก็ไม่มีน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ ต้องขนน้ำออกจากสวนมาลด ซึ่งก็ไม่ได้ทำการลดบ่อยค่ะ บุ๋มทำการปลูกเพื่ออยากจะรู้ว่าเขาจะติดลูกพอได้ขายไหม แล้วบุ๋มก็ขายไปหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการปลูกฟักแฟง แบบไม่ต้องขึ้นค้าง แล้วก็ปลูกในที่ดินถมใหม่ น้ำไม่ค่อยมี คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มรวบรวมเป็นข้อมูล พามาดูค่ะ ว่าวิธีการปลูกฟักแฟง ในพื้นที่ดินถมใหม่ ดินแข็ง น้ำน้อย ไม่มีค้าง ปลูกยังไงให้ได้ผลผลิต แล้วจะได้เก็บขายประมาณวันละกี่ลูก แล้วขายลูกละเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่า คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มรวบรวมเป็นคลิป มาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ การปลูกพืชไม้เลื้อยแบบไม่มีค้าง ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟง น้ำเต้า หรือฟักทอง พวกนี้นะคะ ถ้าเราดูแลเขาถูกวิธี เขาก็จะติดลูกให้เราสม่ำเสมอค่ะ อย่างอันเนี้ยบุ๋มเก็บขายวันเว้นวันนะคะ อันนี้คือพื้นที่ที่ปลูกน้ำเต้าค่ะ ปลูกมาตั้งแต่หน้าหนาวนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีลูกอ่อนๆ ติดอยู่อีกเยอะเลยค่ะ ส่วนลูกแก่ๆ บุ๋มก็จะเก็บเมล็ดนะคะ ข้างรั้วที่เห็นตรงนี้นะคะ จะมีผักขี้เหล็กขาว ผักขี้เหล็กแดง แล้วก็ชะอมค่ะ รั้วตรงนี้นะคะ ไม้ผุพังทุกสองปีเลยค่ะ ต้องซ่อมแซมอยู่ประจำ บุ๋มก็เลยคิดว่าการปลูกผักขี้เหล็ก ชะอม น้อยหน่า ไว้แทนที่รั้วก็น่าจะดีค่ะทุกคน แล้วทั่วทั้งสวนของพวกบุ๋มนะคะ ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม กระจายอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ มีทั้งปลูกใหม่ แล้วก็พร้อมกินเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ที่นั่งเล่นข้างบ่อค่ะ ตอนกลางวันนี่มีที่มุงแดดนะคะ แล้วก็มีไอน้ำขึ้นมา เย็นกำลังนั่งเล่นได้พอดีค่ะ สวนโซนนี้อยู่ข้างบ่อค่ะทุกคน อันนี้มีพวกพริกแล้วก็มะละกอนะคะ วันนี้ลมแรงเลยค่ะ แต่ไม่มีฝน อันนี้ที่เก็บพริกเขียวออกไปขายทุกวันนี้นะคะ อืม เข้าไปในป่านั้นมีผักหวานป่า ผักติ้ว แล้วก็พวกไม้ประดู่ค่ะ วันนี้ทัวร์สวนแบบง่ายๆสบายๆ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะแยะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสวนของบุ๋มอยากเห็นบุ๋มทำคลิปอะไรอีก ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบใครยังพอคิดว่ามีประโยชน์เอาไปวางแผนปลูกผักจัดสรรพื้นที่ในการปลูกผักได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บุ๋มมยุรีปลูกผัก แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าว่าบุ๋มจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีก ดูมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทย เดินทางปลอดภัยกันนะคะทุกคน